สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับยาย่าเหมือนเดิมนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม rov กันอีกแล้วอ่ะ เราก็จะถ่ายคลิปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะมีคนดู <laughs> อันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิว แบบว่า rov ในกิจกรรมใหม่ทุกคนมาแล้ว ถ้าใครไปดูคลิปในช่องนะคะ จะเห็นว่ากิจกรรมก่อนหน้านี้คือแบบ ได้ skin ไปแล้วแต่ลืมถ่ายนะคะ ทุกคนก็ไปดูกันได้เนาะคือเราก็ตั้งตารอแบบกิจกรรมใหม่แบบนี้มานานแล้ว อืม และนี่ก็จะเป็นกิจกรรม ของตัวหยานทุกคนหยาน อุ๊ย นี่นะคะหยาน เนี่ย ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนให้เราเอา skin ฟรี ก็ได้รับตัวหยานด้วยนะทุกคน หรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นอะ นั่นแหละ แล้วก็จะมีอุ๊ยอันนี้อะไรเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็เป็นภารกิจนะคะ ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด เมษายน นี้ตามหาดาวตก เออ ทุกคนจะบอกว่าดา เออ ดาวตกอะ่ะ คือแบบว่ามันสวยมาก เดี๋ยวเอาให้ดูแป๊บนึง นี่นะคะ เพียงแค่เราเข้าไปที่ นี่เลยทุกคน นี่ สวยมากเวอร์คือแบบมันเหมือนเรานั่งอยู่อะแล้วก็แบบว่ามีโซฟา มีนู่นมีนี่คือสวยมาก ดูดาว ดูท้องฟ้า ดูอะไรคือเลิศมากค่ะทุกคน อืม แล้วก็ ก็จะมีกิจกรรมอีกหลายๆอย่างเนี่ย ตอนแรกอะเราก็งงๆอยู่นะว่า เนี่ย มันเป็น เนี่ยรูปภาพอย่างเงี้ยทุกคนของหยาน แต่ว่าทำไมในอันเนี้ยมันถึงแบบว่าเป็นดาวตก แล้วก็คือนั่นแหละ เป็นกิจกรรมวันที่สิบเจ็ดค่ะ ก็เลยทำให้แบบเขาเปลี่ยนธีมเป็นแบบนี้ แล้วมันสวยอะมันแบบว่าสวยมากๆเลยทุกคนอยากให้มาลองเล่นกันนะคะ เลิศมาก rov ในตอนนี้อัปเดตใหม่นะ ทุกคนต้องไปอัปเดตก่อนนะ แน่ อันนี้ก็จะ เอ๊ะไม่ไม่ไม่ยุ่งดีกว่า เออ เดี๋ยวเช็คก่อนว่าเรามี ตัวอย่างหรือเปล่า อันนี้ก็เพิ่งเริ่มเล่นเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะมีตัวละครไม่เยอะเนาะ แล้วก็ย่าก็เล่นไม่เก่งมากนะคะ ก็เล่นไม่ค่อยเก่ง เนี่ยก็จะเล่นแค่น้อยตัวทุกคนดู แวน เนี่ย ทาร่า นาตาย่าก็อันดับหนึ่งแน่นอน ก็น้องรักเราอะเนาะ เล่นเก่ง อ่ะ โอเค ทุกคนก็มาลองกิจกรรมกันได้นะคะ ขออนุญาตไปเล่นเกมก่อนเด้อบุยบุย